D E F.
สะกดค่ะ
D A K A จะเป็นเด็กที่เรียนช้านะคะในวิชาอื่น แต่ว่าวิชาภาษาอังกฤษโอเคเลยนะคะ
สะกดค่ะ
D A K A
K A N cat K A K cat J O K jog.
อะไรนะคะ ต่อไป อะไรนะ เบอร์ต่อไป
จะมีนักเรียนบางคนคือไม่ได้คือตอบผิดแล้วก็จะแก้ไขปัญหาคือรีบแก้ให้เด็กเลยค่ะสอนเด็กเลยว่าอ่านแบบนี้นะอ่านแบบนี้นะ
เราก็จะลองมาสรุปความเข้าใจของเด็กดูก็คือจะเอา alphabet วางทั้งหมดตั้งแต่ A ถึง Z จากนั้นก็จะพูดชื่อขึ้นมา สมมติว่าแอะแอะแล้วก็จะให้เด็กเลขที่หนึ่งขึ้นไปอีกไหนเสียงแอะอยู่ไหน
นักเรียนส่วนใหญ่จะออกเสียงได้ชัดเจนถูกต้อง เพราะมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว
นับตั้งแต่ที่เราได้มาอบรมนะคะ เมื่อกลับไปถึงนะคะ สิ่งแรกที่เราทำก็คือการประชุมร่วมกันนะคะของครูทั้งหมดของโรงเรียนนะคะ เพื่อจัดรูปแบบและช่วงเวลาของการเรียนโฟนิกใหม่นะคะ
ใช้เวลาช่วงแรกๆก็จะใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีนะคะ เพราะว่าถามความสมัครใจว่าเด็กๆฟังเพลง
นักเรียนมีความสนใจแล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้ อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมออกเสียงตามลูกเต๋ามหัศจรรย์นะคะให้แต่ละคนออกเสียงตามลูกเต๋าค่ะอันนี้นะคะจะเป็นแจกบัตรคำให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือให้เด็กออกเสียง
ในส่วนของค่าย English Camp นะคะ โรงเรียนเทศบาลตำบลยางเนิ้งเนี่ยได้มีชื่อทีมว่า English Camp The Fancy World ค่ะ ก็คือแต่งตัวแนวแฟนซี ครูทุกคนนะคะ จะแต่งตัวแนวแฟนซีนะคะ
A D A D A D
คำนี้น้องออกผิดครูก็แก้เลยทันที
ประเมินผล คิดเป็นร้อยละ 73 นะคะ ที่สามารถออกเสียงสะกดคำในระดับดี และ 82 ร้อยละ 82 สามารถอ่านออกเสียงสะกดคำในระดับดี และ 63 ร้อยละ 63 สามารถสะกดคำได้ระดับปานกลาง ซึ่งโรงเรียนของเราอยู่ในระดับดีค่ะ จากนักเรียนทั้งหมด 933 คนค่ะ นี่ก็คณะครูแกนนำของเราค่ะ
แอะ เพอ เพอ แอนเพอ
Okay. Look at your and repeat after me. R R R.
ครับผม สุดท้ายครับ ก็ สอนไปสอนมาสอนมาสอนไป ก็เลยคิดอยู่เรื่องหนึ่งก็เลยแอบทำวิจัยเล็กๆอยู่ชุดหนึ่งมาครับ นั่นก็คือสร้างแบบวัดมา4แบบวัด เพื่อจะวัดเด็กว่าเอ๊ะปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเราชัดๆมันคืออะไร ก็ไปเจอครับ